ที่กูทำทุกวันนี้มันไม่พอสำหรับลูกกูมันไม่พอสำหรับน้องกูกูก็ต้องทำไว้ให้ลูกกูโตมาเนี่ย ไม่มีแม่เหมือนกูเนี่ยลำบากชิบหายกว่าจะหาเงินได้แต่ละวัน พอแล้ว แต่ที่กูทำทุกวันนี้มันไม่พอสำหรับลูกกูมันไม่พอสำหรับน้องกู ถ้าน้องชายกูจะอยู่ยังไงไอ้ก้าวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะดี เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง แอดเนี่ยตามันก็เสียข้างหนึ่งใครเขาจะรับมันทำงานกู ก็ต้องทำรากฐานไว้ให้ดีที่สุดวันหนึ่งอ่ะ เนี่ยเดินออกนอกบ้านไปไหนก็ไม่รู้ กูก็ต้องทำไว้ให้ลูกกูโตมาเนี่ย ไม่มีแม่เหมือนกูเนี่ยลำบากชิบหายกว่าจะหาเงินได้แต่ละวัน ลำบากมาก กูก็ต้องทำไว้ให้ลูกกู ไม่ให้โตมาไม่ให้ถูกเพื่อนล้อว่าลำบากมึงเข้าใจไหม เออ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ